เรามาร่วมตักบาตรร่วมกันตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ เป็นวัน เช้าเองวันสดใสนิดนึงค่ะ วารุตาก็จะมาตักบาตรค่ะ นี่ค่ะ วารุตาจะมาตักบาตรค่ะ หน้าโรงแรมก็จะมีพระ มานะคะ แล้วก็ วัดก็ไม่อยู่ไม่ไกล นี่ค่ะ มุมโน้นนั่นคือวัด แล้วก็มุมที่มีผ้าคลุมเขียวๆที่วรุตาเคยเล่าเรื่องของการเป็นหนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้ วรุตาอยู่ยังอยู่ที่หัวหินนะคะ บรรยากาศยอนยามเช้าค่ะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวเราทุกๆคนมาร่วมตักบาตรทำบุญร่วมกันในวันนี้นะคะ พระยังไม่มานั่งรอกันไปก่อนค่ะ ช่วงระหว่างนั่งรอก็เดิน ดูวิวโรงแรมที่นี่ค่ะ โรงแรมที่นี่ก็เป็นโรงแรม เอ่อ ก็เรียกว่า ธรรมดานะคะ แต่ว่าความสะดวกสบายก็ ไม่น้อยหน้าค่ะ ราคาก็ไม่แพง เก้าคืน พร้อมอาหารเช้าราคาประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ โรงแรมนี้ก็ชื่อโรงแรมไอบิสค่ะ ไอบิสหรือภาษาเยอรมันเราเรียกว่าโรงแรมอีบิสนั่นเอง ซึ่งใครๆก็รู้นะคะว่าโรงแรมที่ชื่อนี้จะเป็นโรงแรมแบบประหยัดค่ะ สถานที่ก็ร่มรื่นดีค่ะ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวหัวหินก็มาพักที่โรงแรมนี้ได้นะคะ ทุกอย่างมาตรฐานสากลค่ะ ราคาก็เป็นราคาที่คนไทยอย่างเราๆสามารถที่จะมาพักได้ค่ะ นี่ค่ะ โรงแรมอีบิสค่ะ ที่นี่ก็จะมีรถสองแถวคันสีเขียวที่วิ่งผ่านไปนะคะ ราคา คนละสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่อยากมาเที่ยวหัวหิน ก็มาได้สะดวกสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ ตู้ เอ่อ รถบัส รถร่วม สามารถมาได้ค่ะ แล้วตอนกลับก็ที่นี่ก็จะมีรถ รถกลับเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ขามานะคะ แล้วก็การใช้บริการเรื่องรถก็มีทุกจุดให้ได้ใช้บริการค่ะ ก็จะมีจุด แท็กซี่ service มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้ง อะไรสามารถใช้บริการสะดวกสบายมากๆเลยค่ะที่นี่ ถ้าเราไม่ สงสัยมีปัญหาอะไรสามารถใช้บริการเอ่อ ที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมหรือสถานที่ที่เราพักได้สามารถหาข้อมูลได้ค่ะ ส่วนชายหาด ก็ไม่ไกลค่ะ เราสามารถเดินลงไปก็จะเห็นชายหาดมุมโน้นเลยค่ะ อยู่ใกล้กับทางโรงแรม แล้วชายหาดที่นี่ก็เป็นชายหาดที่กว้าง สามารถเดินหรือวิ่งออกกำลังกายยามเช้าได้แบบสบายเลยค่ะ โรงแรมที่นี่นะคะ จะอยู่ติดติดกันไปหมดเลยค่ะ อยู่ติดริมถนนใหญ่กันทั้งนั้นเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ที่มาพักค่ะ สภาพหัวหินณปัจจุบันตอนนี้ มุมที่วรุตาอยู่นะคะ นี่ค่ะ โรงแรม Ibis หรือ Ibis Hotel นั่นเองค่ะ พร้อมกับ มีบริการเครื่องดื่ม เป็นลิสต์รายการไว้หน้าโรงแรมด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่มีน้ำมะม่วง มีน้ำกล้วย อุ้ยมีน้ำ Ibis Delight ด้วยค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ สามารถที่จะไปใช้บริการ ในโรงแรมได้นะคะ ส่วนไอซ์ทีตัวนี้ราคา หกสิบ บาทเน็ตเลยค่ะ มีหลายชนิดส่วนตัวโน้น เก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนนี้เป็นสมูทตี้ก็ แปดสิบ บาท ใครสนใจก็สามารถเข้าไปนั่งรับประทานถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พักที่นี่ แต่สามารถเข้าไปใช้บริการได้ค่ะ ตอนเช้าๆแบบนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ เป็นวันเริ่มต้นวันใหม่ วรุตาก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วรุตาเห็นต้น ลิ้นมังกรแล้วหืม ดูนะคะ เขาแข็งแรง มากๆเลยค่ะ กระถางเนี้ย แบบแน่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ลิ้นมังกรเป็น พืชไม่ใช่เป็นช่วยฟอกอากาศ เหมาะมากเลยค่ะ ที่จะปลูกในบ้านของเรา ถ้าอากาศของเราไม่ถ่ายเทลอง ปลูกลิ้นมังกรในในบ้านกันดูนะคะ จะช่วยให้อากาศในห้องของเรานี้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีกล้วยไม้เห็นดอกสวยจังเลยค่ะ นี่ ธรรมชาติยามเช้าวรุตากำลังรอพระมาค่ะ ก็ช่วงระหว่างนี้ก็ถ่าย มาชมดอกไม้ ต้นไม้เพื่อความสบายใจต้อนรับวันใหม่ด้วยกันค่ะ พระท่านกำลังเดินมาค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมตักบาตรร่วมกันตอนเช้านะคะ พระท่านขาก็ไม่ค่อยดีค่ะ ขอให้ท่านหายหายนะเจ้าค่ะ เมื่อกี้ตักบาตรพระท่านไปหนึ่งองค์แล้วค่ะ วรุตาวันนี้ก็ตักบาตรแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาก็จะมีต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็มีส้ม แล้วก็มีน้ำอีกหนึ่งขวดค่ะ ง่ายๆ ก็ เดี๋ยวเรามาร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันนะคะ พระท่านไปแล้วค่ะ แล้วก็ท่านก็เป็นตาปาตรงเท้าวรุตาก็บอกท่านไปว่าจะต้องทำการแก้ไขอย่างไรนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนวันนี้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามากรวดน้ำใต้ต้น ลั่นทมด้วยกันนะคะ หลังจากตักบาตรแล้ว วันนี้ก็ได้ตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำเป็นที่เรียบร้อย อยู่ใต้ต้นลีลาวดีต้นนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้วรุตาก็ต้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย